กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วๆไปนะครับ EP ที่ 112 นะครับ วันนี้นะครับก็ได้ไปเหมาพระบ้านมา 1 ชุดนะครับ มีของเก่าด้วยนะครับ แล้วก็มีชุดเก่าๆนะครับ ที่หลายๆ EP นะครับ รวบรวมไว้ในคลิปนี้นะครับ ยังมีอีกเยอะนะครับพระเก่านะครับ เดี๋ยวต้องทยอยลงให้พี่ๆ FC ได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เผื่อพี่ๆ FC ท่านไหนที่รับชมไม่ทันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ พี่ๆนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ID Line นะครับ 0967240203 นะครับ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ทุกรายการเลยนะครับพี่นะครับ วันนี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ ราคาเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ สนใจทักมาในข้อความได้เลยนะครับ พี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะครับ รายการที่ 1 วันนี้นะครับ เป็นพระผงนะครับ เป็นพระผงของหลวงปู่ดูนะครับพรหมปัญโยนะครับ เป็นพระผงนะครับ ของหลวงปู่ดูนะครับ องค์นี้เป็นพระผงของหลวงปู่ดูนะครับพี่พี่ FC ครับ นี่นะครับ นี่ครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ แป๊บนะครับพี่ FC ครับแป๊บนึงนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ พี่องค์นี้นะครับ เป็นของหลวงปู่ดูนะครับ นี่นะครับ ของหลวงปู่ดูนะครับ มีโค้ดนะครับ ปั๊มตาวัดนะครับ ด้านหลังแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ปั๊มตาวัดด้านหลังนะครับ เป็นหมึกนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นเหรียญพระพรหมนะครับ เป็นเหรียญพระพรหมนะครับ สวยงามนะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆครับนะครับ สนใจทักมาเลยนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ต่อมารายการที่ 2นะครับ เดี๋ยวต้องไปไวๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเมมโทรศัพท์ผมจะเต็มนะครับ ถ้าตัดหายไปยังไงก็กราบขอประทานอภัยพี่ FC ทุกท่านด้วยนะครับ รายการที่ 2นะครับ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับ รุ่นแรกนะครับ ของหลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับ รุ่นแรกเนื้อทองแดงนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ สภาพผิวเดิมเลยนะครับ แบบนี้นะครับพี่ FC ชอบนะครับ ติดต่อทักไลน์ได้เลยนะครับ หรือโทรทางเบอร์ก็ได้นะครับ 0969026829 นะครับ นี่นะครับเดี๋ยววันนี้จะลงคลิปไวหน่อยนะครับพี่นะครับ ครับมีรอยจานด้านหลังแบบนี้นะครับ พี่ FC ท่านไหนสนใจนะครับติดต่อ ID Line ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นเหรียญนะครับเหรียญเนื้อตะกั่วนะครับเป็นเหรียญพระพุทธนะครับ เนื้อตะกั่วแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับ ออก ที่วัดโพธารามนะครับ2461นะครับ พร้อมเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับ เป็นเหรียญเนื้อตะกั่วเก่านะครับพร้อมเลี่ยมทองเหลืองนะครับห่วงเชื่อมแบบนี้นะครับนี่ นะครับเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ พี่ FC ท่านไหนชอบนะครับ เหรียญเก่านะครับพศลึกๆแบบนี้นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับพศ2461นะครับ นี่นะครับออกที่จังหวัด ออกที่วัดโพธารามนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อมานะครับรายการที่4นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์สี่ชายนะครับเป็นพิมพ์สี่ชายนะครับ เป็นรูปหล่อเนื้อทองเหลืองนะครับ องค์นี้นะครับเป็นของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับ เก่าๆเลยนะครับ มีคราบ ความเก่านะครับคราบดินคราบเบ้านะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับสนใจนะครับ ติดต่อ ID Line ได้เลยนะครับ0967240203นะครับ เบอร์โทร0969026829นะครับ นี่นะครับ ดูก้นนะครับก้นพระนะครับเป็นรอยหยอดนะครับเป็นผิว มะละแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับเป็นรอยเดือดของโลหะนะครับ ต่อมานะครับ เป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อลอยองค์นะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ แบบนี้นะครับนี่เก่าๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆครับ นี่นะครับพร้อมเลี่ยมเก่าๆนะครับดูนะครับนี่ ความเก่านะครับพี่ดูนะครับนี่ นี่ครับเก่าเดิมมากเลยนะครับนี่นะครับมีคราบเดิมๆนะครับ คราบสนิมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับดูด้านหลังนะครับความเก่านะครับ เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อเดิมนะครับ องค์นี้นะครับ นี่นะครับด้านล่างนะครับมี รอยจานนะครับด้านล่างมีรอยจานแบบนี้นะครับนี่ นะครับ สวยงามนะครับ ครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ ต่อมานะครับ เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญปกใบมะขามนะครับของหลวงปู่หมุนนะครับ นี่นะครับมาพร้อมซองเดิมๆจากวัดแบบนี้เลยนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ ID Line 0967240203นะครับ เบอร์โทร 026829นะครับนี่ครับ นะครับ เป็นรุ่นบูชาครูนะครับ เสาห้านะครับ ต่อมานะครับพี่ๆครับ ต่อมามาชมองค์นี้นะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับ เป็นพระผงสุพรรณนะครับ นี่นะครับ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อผงนะครับเป็นเนื้อดินนะครับองค์นี้เป็นเนื้อดินนะครับ นี่ครับลงรักทาทองนะครับแบบนี้นะครับ เก่าๆเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับเก่าๆเดิมๆนะครับรักเก่าๆเลยนะครับนี่ นะครับพี่ๆ FC สนใจนะครับ พระเก่านะครับแบบนี้นะครับติดต่อ ID Line ได้เลยนะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับพระเก่ามากเลยนะครับ นี่นะครับเป็นพระผงสุพรรณนะครับนี่นะครับอกใหญ่ๆเนื้อ เข้มๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับรักเก่านะครับลงรักทาทองนะครับ ต่อมานะครับมาชมองค์นี้นะครับ เป็นพระ เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ เป็นของหลวงพ่อทับนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์ของหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับพี่ๆครับ นะครับองค์นี้นะครับเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ สีเขียวๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ พี่ๆสนใจนะครับหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับนี่นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ ติดต่อทางเราได้เลยนะครับ ID Line 0967240203นะครับ เบอร์โทร 0969026829นะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นลอยองค์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงเก่ามากเลยนะครับพี่นะครับได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับเก่ามากนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับ นะครับนั่งอยู่บนแบบฐานบัวนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับเนื้อเก่านะครับ องค์นี้เนื้อเก่าเนื้อจัดมากเลยนะครับ นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับพระปิดตาองค์นี้นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ต่อมานะครับต่อมารายการนี้นะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อตาโบนะครับของหลวงปู่ภูวัดท่าล่อนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อตาโบนะครับของหลวงปู่ภูวัดท่าล่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ นี่นะครับมีรอยจานด้านหลังแบบนี้นะครับ นี่ครับเป็นรอยจานด้านหลังแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับ <coughs> ต่อมานะครับ ต่อมามาชมองค์นี้นะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณเหมือนกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณระฆังหลังค้อนนะครับ นี่นะครับ เนื้อเก่าๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆสนใจนะครับ ติดต่อ ID Line ได้เลยนะครับ ID Line นะครับ 0967240203 นะครับ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ มีเก็บเงินปลายทางทุกรายการนะครับ มีเก็บเงินปลายทางทุกรายการนะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ ได้เหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ วัดดอนยายหอมมานะครับ เหรียญนี้นะครับ สภาพผิวก็ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ สวยนะครับ เหรียญนี้นะครับ สวยเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ สวยเดิมเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ พี่ดูนะครับ นี่ความเก่าความเดิมนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อ ID Line ได้เลยนะครับ 0967240203 นะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระปางลีลานะครับ เนื้อดินนะครับ นะครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ <coughs> เป็นพระปางลีลาเนื้อดินนะครับ นี่นะครับ มีคราบ ลานะครับคราบลาดำๆนะครับ หรือว่าเป็นคราบลักยางไม้นะครับ พี่หรือบางท่านเรียกว่าครับ ละ เขาเรียกว่าอะไรนะลักยางไม้นะครับ สมัยก่อนนะครับนี่นะครับ นะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ เนื้อดินเก่าๆนะครับ เป็นพระปางลีลาจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ องค์นี้นะครับ ติดต่อ ID Line ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ เป็นเหรียญไข่นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกนะครับ ราคาเดียวกันหมดเลยนะครับ วันนี้นะครับ แบ่งปันพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ ติดต่อทางไลน์ได้เลยนะครับ 0967240203 นะครับ ID Line นะครับ ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0969026829 นะครับ ต่อมานะครับได้เหรียญนะครับ เหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อน้อยหน้าเสือนะครับ นี่นะครับ เก่าๆเลยนะครับ พร้อมเลี่ยมกรอบเงินนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะครับนี่ครับมีเม็ด เขาเรียกว่าเม็ดอะไรเนี่ยพี่แบบเนี้ย นะครับขึ้นเป็นเม็ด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 เลยนะฝังอยู่ในเนื้อเลยนะครับ เนี่ยครับพี่ดูนะครับนี่ ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับเก่ามากเลยนะพี่นะ ครับความเก่าเก่ามากเลยนะครับ นี่นะครับพี่ดูนะครับนี่ ด้านหลังนะครับเป็นยันตัวนะนะครับ แล้วก็มี เป็นเม็ดเม็ดนะครับเหมือนเม็ดแร่นะครับฝังอยู่ในเนื้อนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็เป็น จระเข้นะครับจระเข้เนื้อตะกั่วนะครับ หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับ นี่นะครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่ครับมีโค้ดนะครับเป็นเหรียญหล่อเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นจระเข้นะครับ หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับ สนใจติดต่อ ID Line ได้เลยนะครับ นี่นะครับ เก่าๆเลยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ วัดห้วยเขนนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูนะครับเก่าๆเลยนะครับพี่ๆสนใจนะครับ ดูนะครับ เป็นคราบ เป็นลายมุ้งเลยนะครับพี่เป็นลายมุ้งเลยนะครับนี่ นะครับเก่าๆเดิมๆนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อ ID Line ได้เลยนะครับ นี่นะครับเก่านะครับมี ลายมุ้งนะครับ นี่นะครับ จากหุ่นเทียนนะครับนี่นะครับนี่ เป็นคราบลายมุ้งแบบนี้เลยนะครับ เก่าๆนะครับสวยนะครับองค์นี้นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาเป็นเหรียญนะครับ เหรียญพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญสมเด็จนะครับ ของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่ครับเป็นหลังยัน10นะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพิธีเสาห้านะครับ เป็นเนื้อทองระฆังนะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อทองระฆังนะครับนี่นะครับเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ พี่ๆสนใจนะครับติดต่อ ID Line ได้เลยนะครับ นี่นะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับ แบบนี้เลยนะครับเสาห้าวัดช่องแคนะครับนี่ นะครับมียันมีรอยแตกแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับสนใจติดต่อ ID Line ได้เลยนะครับ <coughs> ต่อมานะครับ เป็น เนื้อผงนะครับ พิมพ์ปั้นลอยองค์นะครับ เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นลอยองค์นะครับ องค์นี้นะครับเป็นของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ นี่นะครับ เป็นของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ นี่นะครับ เป็นพิมพ์ปั้นลอยองค์ เป็นพระปิดตานะครับ นะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ นะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ ได้มาแบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ พี่ๆสนใจนะครับ ติดต่อ ID Line ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาเป็นพระรอดนะครับ มาชมพระรอดกันนะครับ นี่นะครับ พระรอดองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อคล้ายๆออกจากทางโซนหินคกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พระรอดองค์นี้นะครับ โซนออกไปทางเนื้อหินคกนะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ องค์นี้นะครับ พระรอดองค์นี้นะครับ นะครับ สวยนะครับ นี่สวยนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ นี่หน้าตาคมชัดเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อ ID Line ได้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ พระรอดองค์นี้นะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ เป็นพระปิดตานะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อสีออกทางกะลานะครับ สีออกไปทางสีกะลานะครับ เป็นของหลวง ลืมชื่อนะพี่อยู่ชลบุรีนะพี่ นะครับ หลวงพ่อแก้วนะครับ เป็นของหลวงพ่อแก้วนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ สีเหมือนสีกะลานะครับ เหมือนสีน้ำตาลอ่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นปิดตาหลังแบบนะครับ นี่นะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ เป็นปางลีลาพิมพ์เล็กนะครับ พี่ๆครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระปางลีลาพิมพ์เล็กนะครับ นะครับ สวยงามนะครับ พี่ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นคราบดินนะครับ คราบฝุ่นนะครับลีลาอ่อนช้อยนะครับ นี่ครับ ศิลปะสวยงามนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อดินเก่าๆนะครับ มีคราบราขึ้นดำๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สวยเดิมๆนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ด้านหลังมีรอยนิ้วมือนะครับ เป็นรอยกดนะครับ แบบนี้นะครับ ติดต่อ ID Line ได้เลยนะครับ 0967240203 นะครับ หรือจะโทรหาผมนะครับ 0969026829 นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับ เป็นพระปกนะครับ เนื้อชินนะครับ องค์นี้เป็นพระปกเนื้อชินนะครับ พี่ดูนะครับ สวยมากนะครับ องค์นี้นะครับนี่ นะครับ เป็นพระปกเนื้อชินนะครับ องค์นี้นะครับ สวยนะครับ หน้าตาติดชัดนะครับ นี่นะครับ หน้าตาติดชัดเลยนะครับ นะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาเป็นพระปั๊มนะครับ พระปั๊มหลวงพ่อเงินนะครับ ปี15นะครับ หลวงพ่อเงินปี15วัดท้ายน้ำนะครับ นี่ครับเป็นหลวงพ่อเงินปี15วัดท้ายน้ำนะครับ พิมพ์หน้ายักษ์นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ก้นอุนะครับ ก้นอุนะครับ เป็นวงเดือนก้นอุนะครับ พี่ๆสนใจนะครับ ติดต่อ ID Line ได้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับ เป็นพระนางพญาพิมพ์ พิมพ์ลงทอนะครับ พิมพ์ลงทอนะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ พี่ๆครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ เป็นพิมพ์ลงทอนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีเม็ดมวลสารนะครับ เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ นี่นะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนางพญาพิมพ์เล็กนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมานะครับ เป็นพระปิดตานะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ เข้มๆเลยนะครับ พี่นะครับ ดูนะครับนี่ ความเก่านะครับสนิมขึ้นเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ อันนี้ไม่ทราบที่นะครับ พี่ครับ ครับ อันนี้ไม่ทราบที่นะครับ แต่สวยนะครับ เนื้อหาเก่าดีนะครับ นี่นะครับ น่าจะเป็นทางใต้นะครับ พี่นะครับ ศิลปะออกไปทางใต้นะครับ เป็นหล่อช่อนะครับ เป็นหล่อช่อนะครับ นี่นะครับ เก่าๆสวยๆนะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับ ต่อมานะครับ รายการสุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะพี่นะ2482นะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ เหรียญเก่านะครับ มีอายุนะครับ ทองแดงเก่าๆเลยนะพี่นะ นะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ นี่นะครับ2482นะครับ ครับเลี่ยมพลาสติกเก่าๆห่วงเชื่อมนะครับ นี่นะครับ ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันพี่ๆ FC ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวติดต่อทางไลน์ได้เลยนะครับ หรือเบอร์โทรผมก็ได้นะครับ 0969026829 นะครับ ราคาเดียวกันทุกองค์เลยนะครับ พี่นะครับ วันนี้ครับ แบ่งปันนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ พี่ครับนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ FC ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ